ช่วงนี้หลายคนจะโดนบททดสอบที่ทำให้จิตใจถูกกระทบ ดังนั้นช่วงเวลานี้แหละคือการคืนสู่การกลับมารักตนเอง หลายคนฉันเชื่อว่าเจอปัญหาปลีกย่อยที่หนักเอาการ ปัญหาใหญ่หลายคนอาจเอาชนะได้ ปัญหาเล็กน้อย จุกจิก เธออาจไม่ได้เอาชนะมัน เนื่องจากมันทำให้เธอกวนใจตลอดเวลา ดังนั้นเวลานี้แหละคือการไว้วางใจ คือการวางใจตนอยู่กับตนเอง สถานการณ์ไวรัสโคโรนาก็สอนให้เราอยู่กับตนเอง ปรับสมดุลจิตใจตนเอง จิตใจที่แย่งชิงและเอาเปรียบอย่างเดียว มีแต่ทำให้เกิดความรุ่มร้อนและกระวนกระวายไม่สุข เวลานี้ให้กลับมารักตนเอง มาค้นพบตนเองในภายใน โปรดจงกลับมาเชื่อมต่อกับภายในนะ เพราะเธอจะเจอตัวตนที่แท้จริงจากภายใน เธอรู้ไหม การรู้จักตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ สำคัญกว่าการรู้เรื่องของคนอื่นหรือข่าวสาร แต่การรู้จักตนเองทำให้เราค้นพบจิตบริสุทธิ์ภายใน ค้นพบความรักและความเมตตาภายใน ถึงแม้ปัญหามันจะหลากหลายและเยอะ แต่เธอก็สามารถเอาชนะได้แน่นอน ด้วยความรักของเธอนั่นเอง ดังนั้นจงไว้วางใจตนเองในการเรียนรู้บททดสอบนี้ด้วยนะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญของการเติบโตของเธอนะ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน ขอบคุณบทความดีๆ จากแอดมินเพจ ศาสนารักและเมตตา แล้วเจอกันใหม่ในบทความหน้าค่ะ